นี้เราก็จะน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ ใส่ไปด้วยทำไมฝามึงยุ่งยากนะว่าใหญ่เกิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับหมาบ้านใครที่เบื่ออาหารนะคะ ที่เบื่ออาหารกินยากกินเย็นเหลือเกินนะคะ กินยากมากเรื่องมากไอ้ลูกเทวดาทั้งหลายนะคะ ไอ้ลูกเทวดาทั้งหลายนะคะ ก็อันนี้นะคะ น้ำมันปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็แถมมดมาด้วยนะ <laughs> เห็นมดปะ แถมมดมาด้วยนะคะ มดก็อยู่ในกล่องมาด้วยนะคะ ท่าทางจะอร่อยนะคะ ขนาดมดยังไม่ปฏิเสธเลยนะ <laughs> มดก็มาด้วยจ้า กล้องหลังไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเอากล้องไอ้กล้องหน้าไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเอากล้องหลังให้ดู มาด้วยจ้า นี่มดจากบ้านแม่ค้าหรือว่ามดจากบ้านฉันวะเนี่ย เพราะว่าได้ของมานะคะเพิ่งแกะนะคะ อันนี้คือน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ oil แซลมอนนะคะ แบบพรีเมียมขนาด สี่สิบมิลลิลิตร อันนี้คือพี่สาวสั่งมาให้มันทดลองทานดูก่อนว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบนะคะปะเดี๋ยวเราไปหยอดให้หมากันเลย ตอนนี้มันกำลังกินข้าวกันอร่อยอร่อยเลย อันนี้มันก็กำลังจะกินกันนะคะ คราวนี้เราก็จะน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ ใส่ไปด้วยทำไมฝามึงยุ่งยากนะว่าใหญ่เกิน ไหนหลบดิ ได้อะ อันนี้คือใส่ไปแล้วนะคะ น้ำมันปลาแซลมอนนะคะ อยากจะบอกว่าฝาใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่กินยากที่สุดนะคะ จะเรื่องเยอะนะคะ ตัวนี้จะกินง่ายนะ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันดีว่าจะหมดปะ อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารเม็ดนะคะ จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็อาหารซองของสมาร์ทฮาร์ทนะคะ แล้วก็ทาโร่ของน้องหมานะคะ อ่ะ กินต่อลูก ลาเต้จะหมดแล้ว ลาเต้จะหมดแล้ว เหลือไม่กี่เม็ด โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งนะคะ นี่หมดเกลี้ยงนะคะสำหรับลาเต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมโลว่าจะหมดไหม หมดแล้วเนี่ย อร่อยเปล่า โอ้โห ท่าทางจะหิวนะ ท่าทางจะหิวนะคะ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับบางแก้ว ก็ หมาบ้านใครที่เบื่ออาหารนะคะ ก็น้ำมันปลาแซลมอนนะคะ สั่งมาทดลองได้นะ เขามีขนาดทดลองคือขนาด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้ามันโอเคก็ค่อยสั่งขวดใหญ่มานะคะ <laughs>